สวัสดีครับ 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 อยู่กับช่อง BPS Bike อยุธยานะครับ วันนี้นะครับผมพามานำเสนอเจ้า CB หกห้าศูนย์ ปี สองพันสิบสี่ นะครับ คันนี้ก็จะได้รถ สวยคลีนอีกเช่นเคยนะครับ สีสันสวยงามล้อเลอะสีแดงสดเชียวนะครับ สภาพยางหน้าหลังเต็มนะครับ ของแต่งคันนี้ได้มาค่อนข้างที่จะ เยอะอยู่เหมือนกันนะทำเล่นไป ท้ายสั้นแม่เหล็กนะครับ อ่า แล้วก็กันดงกันดีดฮะ สปูนยกนะฮะ ท่อผ่ามาแล้วเรียบร้อยนะครับ โครงกันแข้งนะครับ ชุดบน การเบรกการคลัตช์แฮนด์นะฮะ ชิวหน้า ไฟเลี้ยวแต่ง กาดหม้อน้ำ สภาพยางดูเป็นไง สายฟ้า ดอกเต็มปริบนะครับ เพิ่งเปลี่ยนกันมาเลยนะครับผม สภาพคลีนคลีนนะครับ คันนี้ สภาพเครื่องขี่ดีไหมคันนี้ขี่ดีนะ เมื่อกี้ผมขี่มาก็โอเคนะ นิ่มดี โซ่สเตอร์เต็ม นะครับ อ่า ประมาณนี้ประมาณนี้ เบาะแต่งมาแล้วด้วย ชุดทรงชุดสี ชุดสีนี่ผมให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เพราะว่าที่ผมดูนี่ผมยังไม่เห็นรอยตำหนิรอยถลอกเลยอะ สวยมาก ไฟหน้า แอล อี ดี นี่ลืมให้ดูนะครับผม เดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทเครื่องกันดูบ้างนะฮะ โห ชุดสีแวบมาก มีไฟบอกเกียร์ด้วยนะ ป๊าบ คันนี้นะ ผมบอกเลย สตาร์ทเครื่องให้ดู น้ำมันจะหมดฮะ ยังไม่ได้เติม ขี่มา Honda ประหยัดน้ำมันครับ ชิวๆเลย ฟังเสียงเครื่องดูนะ เดี๋ยวจะหาว่าโม้ เป็นไง เงียบกริบ ฟัง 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 ฝั่งคลัตช์กันบ้าง สีเครื่องเป็นไง สวยไหม เดิมๆคลีนๆดูท่อ ดูท่อ ท่อเดิมนะ ผ่ามาแล้ว เสียงจะนุ่มๆ เดี๋ยวลองเบิ้ลให้ดู เบิ้ลได้ฮะ ชาวบ้านไม่ด่า เสียงไม่ดังมาก ก็ประมาณนี้กันทีเดียวนะครับ สำหรับคันนี้นะ คันนี้นะ คันนี้นะ ใครที่กำลังมองหารถเอาไว้ใช้งานนะ ไว้วิ่งงานนะฮะ กระทัดรัดคล่องตัวนะ ผมแนะนำเลยคันนี้ แจ่มสุด คุ้มราคา คุ้มราคา คุ้มการใช้งาน ราคารถคันนี้เอาไปเลยอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับ ไม่แพงเลย ออกรถคันนี้นะ ใช้เงิน เก้าพัน บาทนะครับ ผ่อนเดือนประมาณ สามพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับ พี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ นะฮะ ที่สนใจอยากได้นะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ อ่า เป็นไง สวยไหมล่ะ สวยไหมล่ะ จะพาดูโดยรอบ วนรอบซะอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวจะหาว่าผมโม้ว่า เฮ้ยโห จริงไหมเนี่ย ออกรถ เก้าพัน ผ่อนเดือน สามพัน กว่าบาทครับ เรื่องจริงครับ ไม่เชื่อลองดูครับ ไม่เชื่อลองดูนะฮะ ลูกค้านะครับ เงินเดือนหมื่น เงินเดือนหมื่นสองนะครับ เงินเดือนหมื่นสองสามารถออกรถได้แล้วนะครับ ขอไม่ติดแบ็คลิสต์นะ ไม่ติดแบ็คลิสต์ออกรถได้เลย ผ่อนเดือนประมาณ สามพัน ปลายๆนะครับ สนใจสอบถามได้เลยนะครับ โอเคครับผมสำหรับวันนี้นะครับ การรายงานสภาพ ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ ปี สองพันสิบสี่ ผมขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ช่อง BPS Bike ของเราด้วยครับ ขอบคุณครับ
You show up thirsty, staring at me like I can do something for you. You lick your lips, you think you're slick. You stalk like I'm a piece of meat. You're trotting out and showing off. So flashy, don't do jack for me. You're such a troll, out of control. I wish I could just hit delete. Why you've gotta ruin this for us? Spoil the fun, just be done.